ใช่ใช่ บ้านมันเนี่ย น้อง
ฮะ
น้องเขาว่าเขาจะ
น้องมึง มึงพร้อมไป
พร้อมแล้ว มึงล่ะพร้อมไป
พร้อมแล้วเพื่อน
พร้อมแล้วกะจวด เมนูหยัง เมนูหยัง
ต้มปลา
ต้มปลา สมุนไพร ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง พริกแห้ง บักกอก เทบึ้มลงไป
ใส่เลยครับ พอดี ใบมะขาม ล้วนๆ
เอาปลาลงไป ปลาลงไป
อันนั้นเท่าไหร่พี่
ทางนั้นฝนตกไหม
เอาลิ้นเลย
ทางนี้กำลังริน มีสิบ่
ช้าๆ ก็ได้ถือ
ส่วน
โอ้ ครับ ครับ